สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพเก้าเลขเด็ดพารวยนะคะสำหรับวันนี้เราก็มาตามกันต่อที่สูตรเด่นบนมาเฉพาะหลักสิบหรือว่าหลักหน่วยของฮานอยปกตินะคะ สูตรนี้เดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆกันเลยนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่มาเฉพาะสิบหน่วย ดังนั้นจะสังเกตว่าแต่ละงวดที่เราได้คำนวณนะคะ เลขเด่นแต่ละงวดก็จะเข้าหลักหน่วยหรือไม่ก็หลักสิบนะคะของทุกๆงวดนะคะ อันนี้เราจะไปเร็วกันนิดนึงแล้วก็ให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราได้ลงมาหลายวันแล้วค่ะ สูตรนี้สถิติเดินดีมากนะคะ ตั้งแต่เราคำนวณมาก็ทั้งหมดเข้าก็สิบห้างวดแล้วนะคะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบหก ส่วนใช้จริงนะคะ เราเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะคะ ก็จะสังเกตว่าจะเข้าที่สิบหน่วย บางงวดก็เข้าทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยด้วยนะคะ ทุกคนลองดูตัวเลขที่เราได้คำนวณแล้วนะคะ ว่าจะสังเกตว่าจะเข้า ก็ถือว่าเดินดีนะคะ ใช้จริงสี่งวดติด เรามาสรุปของเมื่อวานนะคะ ผลรางวัลของเมื่อวานก็ออกสาม สี่ เก้า เลขเด่นเก้านะคะ ก็เข้าไปที่หลักหน่วย ต่อมาเรามาดูผลการคำนวณของวันนี้กันนะคะ ว่าได้เลขเด่นอะไร สำหรับผลการคำนวณนะคะ เราก็จะใช้หลักในการคำนวณของสูตรนี้โดยใช้หลักหน่วยของสองตัวล่างนะคะ บวกกับคงที่แต่ละหลักนะคะ หลักหน่วยของสองตัวล่างวันที่สามนั้นได้ศูนย์นะคะ ดังนั้นผลบวกก็จะได้ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า อันนี้คือเลขเด่นมาเฉพาะสิบหน่วยนะคะสำหรับห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ก็รอรุ้นพร้อมกันค่ะว่าเลข หลักไหนจะเข้านะคะสำหรับตัวเลขก็เป็นการคำนวณทางสถิติเพื่อหาความเป็นไปได้ แล้วก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกด subscribe กดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เราจะลงให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าเราก็จะลงฮานอยเป็นแบบสรุปให้ทุกคนนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ